อ้าว นึกว่าสมัครไม่ผ่าน ผ่านเฉย คลิปนี้มาดูวิธีสมัคร SEasyCash ในปี หกแปด ว่ามีขั้นตอนยังไงบ้าง และมีเทคนิคมาแนะนำสำหรับคนที่ยังไม่ได้คำเชิญ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นการอัปเดตวิธีการสมัครสินเชื่อเงินสดที่อยู่ในแอป Shopee นั่นก็คือ SEasyCash ว่าในปี หกแปด นี้มีขั้นตอนการสมัครยังไงบ้าง หลังจากที่อ้อยสมัครในปีนี้ภาพรวมการสมัครก็ถือว่าง่ายเหมือนปีก่อนๆ แต่สิ่งที่ยากสำหรับการได้มาของสินเชื่อนี้ก็คือ เราต้องเป็นคนที่ได้รับคำเชิญก่อนถึงจะเข้าไปสมัครได้ อ้อยขอแชร์ให้ฟังนิดนึงค่ะ จากที่ได้ใช้ SEasyCash มาประมาณ สี่ ปี เผื่อว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ สเต็ปการได้มาของคำเชิญก็คือ เราต้องเริ่มสร้างเครดิตให้ตัวเราเองก่อน สินเชื่อนี้อยู่ในแอป Shopee ดังนั้นเราจึงต้องมีการซื้อของใน Shopee และเลือกวิธีการจ่ายเงินแบบดิจิตอล เช่นจ่ายผ่าน Mobile Banking จ่ายผ่านพร้อมเพย์ หรือจ่ายผ่าน Shopee Pay ประมาณนี้ ช่องทางเหล่านี้จะเป็นช่องทางการจ่ายเงินแบบดิจิตอล พอเราซื้อของไปสักพักหนึ่ง เขาก็จะส่งเป็นคำเชิญของสินเชื่อ SPayLater มาให้ SPayLater จะคนละตัวกับ SEasyCash นะคะ SPayLater นี้จะเอาไว้ผ่อนของใน Shopee จะถอนเป็นเงินสดออกมาไม่ได้ พอเราสมัครผ่านและมีการใช้วงเงิน SPayLater ผ่อนของและจ่ายคืนตรงเวลา เขาก็จะส่งคำเชิญ SEasyCash มาให้เรากดสมัคร และล่าสุดของแฟนผ่อนของใน SPay ประมาณ สาม เดือนค่ะ ก็ได้เป็นคำเชิญของ SEasyCash ซึ่งอ้อยจะพาไปดูขั้นตอนการสมัครในคลิปนี้ สรุปแบบนี้นะคะ ถ้าใครอยากได้ สอง สินเชื่อนี้ อันดับแรกเลยต้องมีการซื้อของใน Shopee และเลือกจ่ายเงินผ่านช่องทางดิจิตอล เขาจะส่งคำเชิญ SPayLater มาให้ ถ้าเราสมัครผ่านก็ให้ใช้ผ่อนของใน Shopee และจ่ายเงินคืนให้ตรงเวลา สเต็ปต่อมาเขาก็จะส่งคำเชิญ SEasyCash มาให้ ถ้าเราสมัครผ่านก็ต้องใช้วงเงินบ้าง แต่แนะนำว่าให้ใช้เท่าที่เราจำเป็นเท่านั้น และจ่ายคืนให้ตรงเวลา ทำแค่สองอย่างนี้ค่ะ คือใช้วงเงินบ้างและจ่ายคืนให้ตรงเวลา ผลพลอยได้ต่อมาก็คือระบบจะเพิ่มวงเงินให้ด้วย ส่วนจะได้รับคำเชิญช้าหรือเร็วเราจะกำหนดเองไม่ได้ค่ะ จะขึ้นอยู่กับการพิจารณาของบริษัท และก่อนที่จะสมัครสินเชื่ออะไรก็ตาม เราต้องเช็คก่อนว่าสินเชื่อที่เราจะสมัครถูกกฎหมายไหม ป้องกันการเกิดปัญหาตามมาทีหลัง และสองสินเชื่อที่อ้อยพูดถึงก็คือ SPayLater และ SEasyCash ที่อยู่ในแอป Shopee เป็นสองสินเชื่อถูกกฎหมายที่ได้รับใบอนุญาตจากธปท.ก็จะมีรายชื่อสินเชื่ออยู่บนเว็บไซต์ของธปท.
อ้อยจะวางลิงก์ไว้ที่ด้านล่างเข้าไปเช็คกันได้ เอาล่ะพูดมาซะยาวเรามาเริ่มสมัครสินเชื่อ SEasyCash กันเลยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้คำเชิญก็อาจจะดูไว้เป็นแนวทาง ส่วนใครที่ได้คำเชิญแล้ว ก็มาดูว่ามีขั้นตอนอะไรบ้าง สิ่งที่ต้องเตรียมก่อนสมัครมีอย่างเดียวเลย คือบัตรประชาชนตัวจริง เริ่มต้นการสมัครเปิดแอป Shopee ขึ้นมาค่ะ หน้าที่จะเช็คคำเชิญได้ง่ายที่สุดคือให้กดที่ปุ่มฉัน ตรงบริการทางการเงินก็จะมีสินเชื่อ SEasyCash โชว์ขึ้นมาแบบนี้ ก็แปลว่าเราได้รับคำเชิญแล้วนะคะ สามารถกดเข้าไปสมัครได้ ส่วนใครที่เห็นปุ่มสินเชื่ออยู่ที่หน้าอื่นๆ ก็กดเข้าไปสมัครได้เหมือนกันค่ะ ในหน้าแรกของแอปก็มี ให้กดที่รูปวงกลมตัว บี ตรงนี้ จะเข้ามาที่หน้าผลิตภัณฑ์ทางการเงิน ก็จะเห็นปุ่มสมัคร SEasyCash กดที่ตรงนี้เข้าไปสมัครได้เหมือนกัน อีกจุดหนึ่งก็จะอยู่ที่หน้าแรกเหมือนกันค่ะ กดที่ปุ่มดูเพิ่มเติม แล้วให้ดูตรงบริการอื่นๆ จะเห็นรูปตัว บี เหมือนกันอยู่ปุ่มแรกเขียนว่าเงินด่วนอนุมัติง่าย ก็จะลิงก์มาที่หน้าผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นหน้าเดียวกันกับหน้าตะกี้ ก็กดที่ปุ่ม SEasyCash เข้าไปสมัครได้เหมือนกันค่ะ และไม่ว่าจะกดที่หน้าไหนก็ตาม ก็จะพาเข้ามาที่หน้าแรกของการสมัครสินเชื่อ ก็คือหน้านี้ ตัวใหญ่ๆข้างบนจะเขียนว่าสินเชื่อเงินสดสูงสุดถึง สี่หมื่น บาท ด้านล่างก็จะเป็นสิทธิประโยชน์และวิธีการใช้ SEasyCash แบบคร่าวๆ สเต็ปการสมัครจะมี สอง สเต็ปค่ะ คือ หนึ่ง ยืนยันตัวตนผ่าน ShopeePay ให้สำเร็จ และ สอง สมัครสินเชื่อแต่ใช้เวลาไม่นานค่ะ ประมาณ ห้า นาทีก็เสร็จ มาเริ่มสมัครกันเลยค่ะ ให้กดที่ปุ่มสมัครเลยตรงนี้ หน้าต่อมาเขาจะให้เราใส่รหัส โอ ที พี หก ตัว โดยจะส่งมาทาง เอส เอ็ม เอส และจะบอกเบอร์ด้วยว่าส่ง โอ ที พี ไปที่เบอร์ไหน เบอร์โทรนี้ก็จะเป็นเบอร์ที่เรายืนยันไว้กับ Shopee ให้รอ เอส เอ็ม เอส แป๊บหนึ่ง เขาก็จะส่งรหัส หก ตัวมาให้ ตัวเลข หก ตัวอยู่ตรงนี้ให้นำมากรอก พอใส่ครบ หก ตัวให้กดที่ปุ่มถัดไป หน้าต่อมาเขาจะให้เรากดเชื่อมโยงข้อมูลกับ ShopeePay ซึ่งเป็นข้อมูลที่เราได้ลงทะเบียนไว้ก่อนหน้านี้ และใครที่ได้ SPayLater ก็ต้องมี ShopeePay อยู่แล้ว ส่วนรายละเอียดต่างๆ สามารถอ่านได้ที่ตัวหนังสือสีเทาค่ะ เมื่ออ่านเข้าใจแล้วให้กดที่ปุ่มเริ่มการเชื่อมโยง กดแล้วระบบจะให้เราใส่รหัสพิน หก ตัวของ ShopeePay พอใส่ครบ หก ตัวก็จะเข้ามาที่หน้ายืนยันตัวตน ก็จะมีให้เราอ่านว่าทำไมต้องยืนยันตัวตน ข้อมูลอ่อนไหวประกอบด้วยอะไรบ้าง และหมายเหตุ และข้อที่สองตรงหมายเหตุเขาจะเขียนไว้ด้วยว่า เราไม่สามารถให้บริการแก่คุณได้หากไม่ได้รับความยินยอมจากคุณ ก็คือในหน้านี้ เราต้องกดยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไขก่อน ถึงจะไปยังขั้นตอนต่อไปได้ ก็ให้เราติ๊กถูกที่สี่เหลี่ยม ว่าเรายอมรับข้อกำหนดและเงื่อนไข พอติ๊กถูกแล้วปุ่มถัดไปจะเป็นสีแดงให้กดปุ่มถัดไปค่ะหน้าต่อมาจะเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนยืนยันตัวตน คือเขาจะให้เราสแกนใบหน้า ก่อนจะสแกนใบหน้า เขาจะมีคำแนะนำมาให้สามข้อ คือมีแสงสว่างเพียงพอไหม ให้ถอดแว่นตาหรือผ้าคลุมศีรษะออกก่อน และค่อยๆขยับใบหน้าตอนที่ยืนยันตัวตน ถ้าเราพร้อมแล้วก็กดที่ปุ่มเริ่มการยืนยันตัวตนด้วยใบหน้า ให้เซลฟี่หน้าของเราให้เข้ามาอยู่ตามรูปหน้าแบบที่โชว์บนหน้าจอค่ะ ระหว่างที่ถ่ายรูประบบก็จะมีคำแนะนำบอกด้วยว่าต้องทำยังไง ให้เราทำตามคำแนะนำนะคะ ถ้าทุกอย่างโอเคแล้วหน้าจอก็จะจับรูปหน้าของเรา และจะพาไปยังขั้นตอนยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชน คือการถ่ายรูปหน้าบัตรและหลังบัตร ให้หยิบบัตรประชาชนตัวจริงขึ้นมาค่ะ เริ่มจากถ่ายรูปหน้าบัตรประชาชนให้กดปุ่มถ่ายภาพ แล้วถ่ายรูปบัตรประชาชน ถ้าเกิดว่าถ่ายแล้วภาพไม่ชัด ภาพเอียง ภาพไม่สวยก็กดที่ปุ่มถ่ายใหม่ เพื่อถ่ายรูปบัตรใหม่ ถ้าโอเคแล้วก็เริ่มถ่ายหลังบัตรประชาชน กดที่ปุ่มถ่ายภาพเหมือนเดิมค่ะ พลิกหลังบัตรประชาชนแล้วถ่ายรูป ถ้ารูปที่ถ่ายออกมาทั้งหน้าบัตรและหลังบัตรโอเคแล้วก็กดปุ่มยืนยัน หน้าต่อมาจะเป็นข้อมูลส่วนตัว ซึ่งระบบจะดึงข้อมูลจากบัตรประชาชน ในหน้านี้ให้เช็คข้อมูลส่วนตัวของเราทีละบรรทัด จนมาถึงที่อยู่ปัจจุบัน นับจากบรรทัดที่อยู่ปัจจุบันเขาจะให้เราใส่ข้อมูลเพิ่ม คือที่อยู่ปัจจุบันที่อยู่ตามบัตรสถานะการทำงาน รายได้เฉลี่ยต่อเดือน ตรงนี้เราไม่ต้องพิมพ์เองนะคะ เขาจะมีให้เราเลือก แนะนำว่าให้ใส่ข้อมูลตามความจริงนะคะ และพยายามใส่ให้ตรงกับข้อมูลที่เคยลงทะเบียนไว้กับ ShopeePay เริ่มจากที่อยู่ปัจจุบัน เริ่มจากเลือกจังหวัดก่อนแล้วเลือกอำเภอเลือกตำบลรหัสไปรษณีย์ แล้วพิมพ์บ้านเลขที่ ในรายละเอียดเพิ่มเติมก็จะมีอาคารหมู่บ้านหมู่ที่ซอยถนน ตรงนี้ถ้ามีข้อมูลก็ใส่ลงไปด้วย และเขาจะให้ใส่รายละเอียดอย่างน้อยลงไปหนึ่งอย่าง ตรงนี้ตรวจสอบข้อมูลอีกครั้ง ถ้าถูกแล้วให้กดที่ปุ่มบันทึก หน้าต่อมาก็จะเป็นที่อยู่ปัจจุบันที่เราเพิ่งใส่ลงไป ก็ติ๊กที่วงกลมนี้ให้เป็นค่าเริ่มต้น สำหรับคนที่มีที่อยู่ปัจจุบันที่อยู่ตามบัตรตรงกันจะไม่ต้องพิมพ์เองอีกรอบนึง ถัดจากที่อยู่ปัจจุบันจะเป็นที่อยู่ตามบัตรประชาชนก็ให้ทำเหมือนเดิมค่ะ ถ้าเป็นที่อยู่เดียวกันกับที่อยู่ปัจจุบัน ก็ให้ติ๊กที่วงกลมตรงค่าเริ่มต้น ระบบก็จะใส่ให้อัตโนมัติ ใส่ที่อยู่เสร็จก็มาเลือกสถานะการทำงานเลือกอาชีพหรือประเภทธุรกิจ เลือกรายได้เฉลี่ยต่อเดือน และเลือกแหล่งที่มาของรายได้ แล้วมาเลือกตรงวัตถุประสงค์ในการใช้บริการ อันนี้คือใช้บริการ ShopeePay ค่ะ ว่าเราใช้ ShopeePay เพื่อทำอะไร ตรงที่เขาติ๊กถูกไว้ก็สามารถเลือกได้หลายข้อไม่มีผิดถูกนะคะ เลือกเสร็จก็กดที่ปุ่มยืนยัน และจะเข้ามาที่ขั้นตอนที่สาม คือการตรวจสอบข้อมูลที่เราทำไว้ตั้งแต่ขั้นตอนแรก ก็ให้เช็คทีละบรรทัดจนแน่ใจว่าข้อมูลถูกต้อง ค่อยกดปุ่มยืนยัน แล้วหน้าจอจะแจ้งว่าคุณผ่านการยืนยันตัวตนแล้ว โอเค เสร็จไปหนึ่งสเต็ป ให้กดที่ปุ่มตกลงค่ะ กดแล้วหน้าจอจะบอกว่าจะพาไปสมัครสินเชื่อ และให้ดูเวลาข้างบนตรงนี้ค่ะ บ่ายโมงยี่สิบเอ็ดนาที พอบ่ายโมงยี่สิบสองนาทีหน้าจอแจ้งว่า ขออภัยการสมัคร SEasyCash ของคุณถูกปฏิเสธ กรุณาสมัครใหม่อีกครั้งภายหลัง พอเขาแจ้งกลับมาแบบนี้อ้อยก็คิดว่าสมัครไม่ผ่าน ก็เลยกลับมาดูตรงการแจ้งเตือนและกดเข้าไปสมัครอีกครั้งหนึ่ง เหมือนระบบมันจะรวน มันกดเข้าไปสมัครสินเชื่อได้เฉย แต่อ้อยไม่ได้แคปหน้าจอหน้าแรกกับหน้าที่สองมา เขาจะให้เชื่อมโยงข้อมูลอะไรสักอย่าง เชื่อมแล้วจะให้ใส่รหัส โอ ที พี หก ตัวเหมือนสเต็ปตอนที่เริ่มสมัคร พอใส่ โอ ที พี เสร็จก็จะเข้ามาที่หน้านี้ เป็นข้อมูลเพิ่มเติมหน้านี้ไม่ได้กรอกเองนะคะ เขาจะให้เราเลือก ตรงบรรทัดแรกตรงข้อมูลส่วนตัว ให้เลือกรายได้ต่อเดือน ในขั้นตอนยืนยันตัวตนจำได้ไหมคะ เราเลือกรายได้เท่าไหร่ตรงนี้ก็ให้เลือกรายได้ให้ตรงกัน ต่อมาจะเป็นผู้ติดต่อ เขาจะให้เราเลือกคนที่เรามีรายชื่อติดต่อในโทรศัพท์ ให้กดที่รูปคนในวงกลมแล้วเลือกมาหนึ่งคน บรรทัดเบอร์โทรศัพท์เขาจะใส่เบอร์โทรให้อัตโนมัติ ในบรรทัดความสัมพันธ์ตรงนี้ถ้าไม่ขึ้นให้อัตโนมัติ ก็ให้เรากดเลือกไม่ว่าจะเป็นคู่สมรสเป็นญาติพี่น้องหรือเพื่อนเลือกหนึ่งอย่าง และสุดท้ายเป็นข้อมูลเพิ่มเติม ในวงเล็บเขียนว่าไม่บังคับ แต่ในวงเล็บสีเทาเล็กๆเขียนว่าโอกาสได้รับการอนุมัติสูงขึ้น ก็คือเขาจะให้เราติ๊กถูกยานพาหนะที่เราครอบครอง อันนี้อ้อยเลือกตามความจริงค่ะ คือจะมีทั้งมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถยนต์ก็ติ๊กถูกไปทั้งสองอย่าง และให้เช็คข้อมูลในหน้านี้อีกครั้งหนึ่ง หน้านี้จะเป็นหน้าสุดท้ายในการสมัครสินเชื่อแล้วนะคะ ถ้าโอเคแล้วก็กดปุ่มยืนยัน และแต่แตนได้มาหมื่นหนึ่งค่ะ หน้าจอก็จะแจ้งว่ายินดีด้วยคุณได้เปิดใช้งาน SEasyCash ของคุณเรียบร้อยแล้ว พร้อมแจ้งว่าได้รับเงินสูงสุด หนึ่งหมื่น อ้อยจะกดปุ่มทำภายหลัง เพราะยังไม่ได้ถอนเงินออกมาใช้ตอนนี้ และนี่จะเป็นหน้าสินเชื่อเขาก็จะบอกว่ามีวงเงินเท่าไหร่ และอีกอย่างหนึ่งที่อยากให้รู้ก็คือ SEasyCash จะมีสองสินเชื่อ คือสินเชื่อส่วนบุคคลและสินเชื่อ Nano Finance ความแตกต่างก็คือวงเงินสูงสุดดอกเบี้ยรวมไปถึงระยะเวลาผ่อน แต่ละคนจะได้สินเชื่อไหน ทางบริษัทจะเป็นคนพิจารณามาให้ค่ะ วิธีเช็คง่ายๆว่าเราได้สินเชื่อไหน ก็คือกดที่ปุ่มเบิกสินเชื่อ หน้าต่อมาจะเป็นรายละเอียดการถอนเงิน แต่เราแค่เข้ามาดูเฉยๆนะคะ ไม่ได้ถอน ให้ดูที่อัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกต่อเดือน ของแฟนอ้อยก็จะได้ประมาณ สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน พอคูณ สิบสอง เดือน จะเท่ากับ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อันนี้จะได้สินเชื่อนาโนไฟแนนซ์ค่ะ ถ้าได้เป็นดอกเบี้ย สองจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน หรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี จะได้เป็นสินเชื่อส่วนบุคคล แต่บางทีเขาจะมีโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษมาให้ อาจได้ดอกเบี้ยต่ำกว่านี้ ก็อยู่ที่ว่าตอนที่เรากดถอนเงิน จะตรงกับช่วงโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษของเขาไหม โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ยาวมากๆ อ้อยก็คิดว่าหลายคนคงได้ประโยชน์จากเนื้อหาในคลิปนี้ ใครที่ยังไม่ได้คำเชิญก็เอาเทคนิคไปปรับใช้ดูนะคะ ส่วนใครที่กำลังจะสมัครก็คงจะได้ประโยชน์จากวิธีการสมัครในคลิปนี้ และก่อนที่จะกู้ก็ขอให้เรากู้เท่าที่เราจำเป็น และวางแผนการจ่ายเงินคืนเอาไว้ด้วย สินเชื่อก็เป็นเหมือนดาบสองคมค่ะ ถ้าใช้ให้เกิดประโยชน์เราก็ได้ประโยชน์ ถ้าใช้โดยที่ไม่จำเป็นก็จะติดเป็นนิสัยและผลเสียอย่างอื่นก็จะตามมาด้วย และใครที่ดูมาจนจบคลิป คอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ อ้อยจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ